นวัตกรรมการผลิตน้ำประปาเพื่อที่จะให้ประชาชนได้มีน้ำประปาที่สะอาดใช้ทั้งบริโภคและอุปโภค นี่คือนวัตกรรมที่มีการนำมาใช้หลายพื้นที่ของภาคอีสาน จากการประชุมของเครือข่ายสตรองของพื้นที่ภาคอีสานพบว่ามีการปักหมุดความเสี่ยงเพราะว่าป๊อกแท้งซึ่งนำมาติดตั้งและมีการจัดซื้อจัดจ้างในหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนแก่น ก็พบว่ามีหลายจุดที่เป็นประเด็นในสัญญานั่นก็คือเรื่องของจุดที่ตั้ง ไม่มีการเชื่อมต่อกับประปาที่มีใช้อยู่เดิม จุดติดตั้งอาจจะอยู่ห่างไกลจากชุมชนไม่มีไฟฟ้าที่จะเชื่อมต่อให้เครื่องนี้ทำงานได้ ความยุ่งยากซับซ้อนของเครื่องที่จะมีผู้ที่จะควบคุมเครื่องอาจจะ ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ทำให้เกิดข้อสงสัยและข้อท้วงติงว่าการจัดซื้อจัดจ้างโครงการที่ต้องการหาน้ำสะอาดให้กับประชาชนนั้น อาจจะมีจุดที่เป็นจุดช่องโหว่ช่องว่างซึ่งปปช.กำลังจะเข้าไปตรวจสอบในเรื่องนี้ครับ ระบบประปาป๊อกแท้งผ่านการขึ้นทะเบียนบัญชีนวัตกรรมไทยเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีรหัสนวัตกรรม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 สาม ในหมวดครุภัณฑ์ก่อสร้าง สำนักวิจัยสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าการันตีว่าประปาป๊อกแท้ง เป็นนวัตกรรมระบบผลิตน้ำประปาป้อนครัวเรือนป้องกันการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์และลดค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุงรักษาได้หลายล้านบาท ป๊อกแท้งใช้เวลาก่อสร้างเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันอายุการใช้งานถึง ยี่สิบ ปีมีระบบระบายตะกอนโดยไม่ต้องหยุดการทำงานตรวจสอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากกระบวนการผลิตอยู่บนดิน
โครงการเขาเรียกว่าป๊อกแทงนะครับ ป๊อกแทงนี่ก็มันมีลักษณะก็คือจะมีมีถังใหญ่นะครับถังใหญ่ที่ มีเส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณสัก สี่เมตรห้าเมตรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีถังหอสูงขึ้นไปเพื่อที่จะเอาน้ำจากข้างล่างที่ที่ได้รับการกลั่นกรอง จากกระบวนการแล้วก็ขึ้นไปสู่ที่สูงเพื่อให้เกิดแรง ดันที่จะจ่าย น้ำไป ทั่วทุก ทุกหลังคาหมู่บ้านนะครับ
จากการประชุมเครือข่ายภาคประชาชนต่อต้านทุจริต ประธานชมรมสตรองจิตพอเพียงต่อต้านทุจริตจังหวัดมหาสารคามให้ข้อมูลว่า ประปาป๊อกแท้งกำลังได้รับความนิยมหลายจังหวัดของภาคอีสานกำลังเร่งจัดซื้อจัดจ้างอย่างแพร่หลาย
ที่ร้อยเอ็ดมหามหาสารคาม นครพนมเป็นงบอุดหนุน น่าจะส่วนกลาง
ครับแล้วก็ให้จังหวัดเป็นคนคัดเลือก
ใช่ครับครับ
แล้วก็ พื้นที่อ่ะ
มันไม่ได้คัดเลือกเลยหรอกเพราะมีบริษัทเดียวอบตไหนอยากได้มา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 ทำสัญญาประมาณนี้ นะครับ
แล้วก็จะเหมือนกันคือบริษัทเดียวกันหมด
ครับบริษัทเดียว
ครับแล้วพวกนี้เขาจะล็อกสเปคครับ ว่าเวลาทำเนี่ยมันจะมีตัวสักตัวไงว่าถ้ามันจะต้องมีอันเนี้ย โครงการนี้ถึงจะได้แล้วไอ้เฉพาะไอ้ตัวเนี้ย มันจะมีอยู่บริษัทเดียว ก็เลยต้องบริษัทนี้ทำบริษัทเดียวเลยท่านลองช่วยดูหน่อยว่าเป็นงบของจังหวัดไหน
ครับ
บอกมาแล้วเดี๋ยวพวกผมไปตามมันเองได้
ครับ
นะครับ
ครับ
ในการประชุมชมรมสตรองจิตพอเพียงต่อต้านทุจริตภาคอีสาน ตัวแทนชมรมสตรองมีการตั้งประเด็นข้อสังเกตปักหมุดเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างประปาป๊อกแท้งตามบัญชีนวัตกรรม ในความเหมาะสมหลายประเภททางด้านราคาและการซ่อมบำรุงรักษา
ผมได้มีโอกาสมาประชุมปักหมุดที่ที่ขอนแก่นนะครับ ที่ทางปปชเอง เป็นผู้จัดปปชส่วนกลางผู้จัด ก็ได้เชิญประธานชมรมทุกชมรมใน ในภาคอีสานยี่สิบกว่าท่านเนี่ยนะครับภาคสามภาคสี่เนี่ยมาทั้งหมด ในประเด็นของภาค ภาคสี่มหาสารคาม ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนแก่นพวกนี้ขึ้นไปทางเมืองเลยเป็นปัญหาเดียวกัน ปักหมุดเรื่องปอกแทงทั้งหมดก็แสดงว่าทุกจังหวัดมีปัญหาเรื่องนี้แล้วอย่างร้อยเอ็ดนี่ทราบว่าร้อยกว่า ร้อยกว่าถัง นะครับแต่มหาสารคามยังยังไม่เยอะนะครับพอเราทราบเราก็เข้าไป ดูแลเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆให้มัน คือพูดง่ายๆว่าปปชเองเขาก็ไม่อยากได้ลูกค้าที่ต้องสร้างคดีขึ้นมาอะไรประมาณนี้เราก็สารคามนี่จะใช้วิธี ถ้าถ้าทราบข่าวจะรีบไประงับไปแนะนำ อย่างทุกวันนี้ผมก็ร่วมร่วมกับทางปปชลงพื้นที่ตลอดถ้ามีงบประมาณต่างๆที่ยังไม่ได้ดำเนินการก่อสร้างเนี่ย ยังเริ่มประกวดราคาเริ่มอะไรเราก็จะไปแนะนำว่าขั้นตอนอะไรอย่างนี้ กำชับคณะกรรมการตรวจการจ้างหรือคณะกรรมการ ประมาณประมาณการราคาเนี่ยต้องต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การใช้งบประมาณคุ้มค่านะครับ แต่ เราดูระยะยาวว่ามันมันถ้าหากว่าไม่มีการจัดตั้งงบประมาณซ่อมแซมเช่นสมมุติว่ามี ปั๊มน้ำนะถ้าปั๊มน้ำหรือไดโวที่มีราคาสูงๆเพราะว่ามันต้องใช้แรงดันสูงนะครับถ้าสมมุติว่ามันให้ชาวบ้านรับผิดชอบ ก็จะเกิดปัญหาไม่มีงบประมาณในการใช้ก็จะปล่อยทิ้งไว้ ก็แก้ปัญหาอย่างอื่นไป ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าถ้ารอรอหรือรอการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลก็อาจจะช้า มันน้ำมันต้องใช้ทุกวันชาวบ้านก็จะต้องหาวิธีอย่างอื่นมาใช้นะครับมันก็น่าจะเป็นก็จะกลายเป็นสุสานไปประมาณนี้นะครับเราว่าถ้าสี่ปีห้าปีเนี่ยมันมีปัญหาบ่อยๆเข้าก็เหมือนกันกับที่ประปาหมู่บ้านที่เราแก้ปัญหาพวก submerse ไหมอะไรบ่อยๆเนี่ยก็ก็เดือดร้อนพอสมควรอยู่แต่นี่มันเป็นระบบที่มีขบวนการเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์แต่ละอย่างก็น่าจะใช้งบประมาณสูง เราก็มองว่าปัญหาตรงนี้ ใช้สี่ปีห้าปีคุ้มกับเงินห้าล้านไหม แล้วก็ จริงๆบางหมู่บ้านก็มีระบบน้ำประปาหมู่บ้านที่ที่พอใช้ได้บ้าง
ขณะนี้ชมรมสตรองจิตพอเพียงต่อต้านทุจริตหลายจังหวัด กำลังตรวจสอบและรวบรวมข้อมูลตามประเด็นปักหมุดเพื่อเสนอต่อปปชจังหวัดและปปชส่วนกลางให้ตรวจสอบในเรื่องนี้
พอการใช้งบประมาณไปเนี่ยมันเราอาจจะลืมละเลยเรื่องการ ขออนุญาตพื้นที่ ที่เราจะไปทำบางที่อาจจะเป็นเป็นที่ป่า ที่ป่าสงวนหรือป่าชุมชน ในพื้นที่ตรงนั้น อ่าก็จะเกิดปัญหาว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบตรงนี้แต่แต่สร้างไปแล้ว อ่าเราเลยขั้นตอนตรงนี้ไปมันก็จะทำเอกสารย้อนหลังขออนุญาตกันไปอีกอีลุงตุงดังพอสมควรนะครับประเด็นตรงนี้ก็ ก็เรา เราไปพบเจอแล้วก็ให้การแนะนำนะครับ